สวัสดีครับพบกับผม iix_FranK Gaming นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า Gaming Late at Night นะครับ เป็นเกมสำหรับที่คนนอนดึก นะครับ ซึ่งว่าเกมนี้ไม่ได้ใช้เหมือนในชีวิตจริงนะครับ เป็นเกมเฉยๆนะครับ เกมนี้ เหมือนอยู่ใน ที่เหมือนคนที่อยู่ในตอนดึกนะครับ เล่นเกมในตอนดึกอะ่ะ เหมือนว่า เล่นเกมดึกๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ไม่ใช่มันไม่ใช่เหมือนในชีวิตจริงนะ ไม่ใช่เหมือนในชีวิตจริงนะไม่ใช่แล้วนะครับ มันเป็นเกมเฉยๆนะครับ คนที่เล่นติดเกมในตอนดึกนะครับ ไม่มีอะไรเลยเล่นเกมอย่างเดียวอะ งานอะไรก็ไม่มีเนาะงั้นก็เลิกไปเลย เดี๋ยวผมจะแปลว่า ทั้งหมดบ้านอยู่คนเดียว แล้วก็ฉัน แล้วก็ผมหิว อันนี้ผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ เกมนี้กราฟิกไม่มีให้ปรับนะครับ ขออภัยกันด้วย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มันโหลดอยู่ โอเค ในบ้านนี้ก็ จะอยู่ในห้องส่วนตัวนะครับ เหมือนในผมเนี่ยแหละ มันจะมีที่นอนแล้วก็ อันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นห้องของเขานะครับ ลงไปดูหน่อยสิ โอ้โห ยังมืดเลย นี่ไม่ใช่ไฟนี้ เอ้ย ไฟไม่ติด ไฟข้างล่างไม่ติด เหลือเชื่อเลย ไม่ใช่ โอเค ให้ไปทำอะไรหรือเปล่า หรือให้มาดูของ ก็ มันไม่มีของ แล้วทำไมไม่เปิดอ่ะ ตัวจอก็เปิดไม่ได้ด้วย What? โอเค เจอข้างนอกด้วย ใครไม่รู้ เปิดไฟไม่ได้ มันมองไม่เห็นเนี่ย แต่ข้างล่างมันมีอะไร เดี๋ยวลองไปดูหน่อยดีกว่า ข้างล่างอะไรเอ่ย ไฟก็มองไม่เห็นเนี่ย ไม่ได้เปิดเนี่ย โอเค เปิดละ เดี๋ยว ดูสิ หรือเช็คอินสิ Letting room โอเค ขึ้นไปแล้วกันนะครับ โอ้โห มืดก็มืดเนาะ โอเค ห้องครัวเปิดแล้ว เปิดไม่ได้ มีอะไรที่เปิดได้ไหม ไม่ได้ และสรุปอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูของ อู้ แมว ต้องการนม นม ไม่มี เอ้ย อันนี้ซีเรียลมั้ง ดูแล้ว เอ้ย อ๋อ นั่นไม่ใช่ โอเค จาน โอเค ฉันต้องการนม นมอยู่ไหนล่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวขอปิดอนุญาตปิดตู้เย็นนะครับ ลืมสนิทเลย ช่องฟิตไม่มี การชีวิตอยู่ในคนเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เปิดทีวีได้ไหม ไม่ได้ คือยังไง เดี๋ยวต้องขึ้นกลับไปขึ้น หรือปิดประตูตรงนี้เลย เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อมีใครมันจะมาเข้า ส่วนข้างนอกน่าจะ มีคนที่กำลัง เก็บขึ้นรถอะไรเงี้ย อุ๊ย หืม โอเค เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะ What the hell? Why didn't The power go up ไฟดับ What the fuck? What? ไฟดับเลย น่าจะจำได้ว่าน่าจะเป็นข้างล่างแหละ โอเค ต้องจำเป็นต้องรัน โอเค โอ้โห มองไม่เห็นเลย อู้ เฮ้ย เสียงอะไรมันมา ใช่ปะ ใช่ไหม เว้ย เฮ้ย เอ๊ะ เป็นเกมโหมด อ่าฮะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย หรือจะกดแชร์ก็ได้แล้วแต่ เนาะ เกมนี้ อาจจะดู jump scare กันนิดๆนะครับ ถ้าใครชอบเป็นสาย horror game หรือคนสะดุ้งหรือ jump scare เนี่ย ก็กดฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะมีเกม horror มีอีกนะครับ ผมอาจจะลงโปรแกรมบ้างก็มีนะครับ ผมไม่ได้โม้เลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ลง Roblox ต่อแล้วนะครับ เพราะว่า ลงมาสนใจกับเกม horror ของแฟนๆเกมนะครับ เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย